สวัสดีค่ะ อยู่คอนโดนะคะ เดี๋ยววันนี้เตจะพาทุกคนไปพักผ่อนที่พัทยา ไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ยมี ห้า คน ตอนแรกจะไป สอง คน เตจะไปกับพี่อั๋นสองคน คือผู้ช่วยที่ร้านนะคะ ไม่ได้เลี้ยงนะคะ หารกันค่ะ ไปด้วยกัน แล้วก็พอดีว่าเพื่อนที่อยู่ร้านแถวสยาม อยากไปด้วย ก็เลยอ่ะ งั้นก็ไปด้วยกัน ก็เลยจองโรงแรมตามกันไป เดี๋ยวโรงแรมเนี่ย เตบอกก่อนว่าโรงแรมเนี่ยเตแบบใช้เวลาหาประมาณเดือนหนึ่งนะ กว่าจะถูกใจ ไม่ใช่ว่าเราเลือกโรงแรมนะคะ ทั้งหมดน่ะเต็ม เราก็เลยได้ได้โรงแรมนี้ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง แต่เราก็เอาห้องที่มันไม่ได้แพงมากนะคะ แต่เราไปเสพบรรยากาศไปพักผ่อน ไปนอนฟังเสียงคลื่นนะคะบำบัดตัวเองนิดนึงนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เที่ยวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเลยนะคะ มีอะไรน่าสนใจนั้นไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าห้องเป็นยังไง ยังไม่บอกชื่อรีสอร์ทเดี๋ยวจะให้ไปดูกันนะคะ
ขึ้นค่ะแม่
วันนี้มากันมากันหลายตัว กว่าจะถึงนี่ใช้เวลาตั้งแต่ตีห้า อันนี้แม่ออกสื่อไม่ได้ใช่ไหมคะ มีเซเลบมาด้วยหลายคนแต่เราไม่ให้ออกสื่อเราจะออกสื่อกันแค่นี้นะคะอ่ะขึ้นรถค่ะ เดี๋ยวขึ้นรถกันก่อนนะคะ ต้องกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสองเพื่อไปเช็คอินก่อนนะคะ ที่นี่ไม่ได้ว่าเดินเข้ามาแล้วมาเช็คอินข้างล่างได้เลย ล็อบบี้อยู่ชั้นสองนะคะ คนนอกเข้าไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นจะเอาผู้ชายมานอนไม่ได้นะคะ ที่นี่ห้าม ถ้าจะกินไปกินข้างนอกแล้วค่อยกลับมานอนนี่นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ แล้วกูต้องแบกอันนี้มาด้วยใช่ไหม มาถึงนะคะเราต้องมี welcome drink ก่อนนะคะ ใส่ยาสั่งแล้วเรียบร้อยนะคะ แพนไปหาคุณแม่สักนิดนึง ไม่ขโมยของนะคะ กินแค่พอประมาณ
ไฮไฮ สดชื่น
อันนี้คือน้ำผึ้งมะนาวเหรอ
เหมือนน้ำมะตูมปะ
เดี๋ยวไปดูทางนี้กันค่ะ
เหมือนไม่กินเหมือนไม่เคยกินน้ำผึ้งมะนาวอีดอก
น้ำมะตูมเหรอ คุณแม่นะคะ คุณแม่มาขโมยกาแฟกินแล้ว
ไม่โพ
อันนี้เขามีเครื่องตีฟองให้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ สามารถกดได้เลย
พี่แจ็คมาดูใกล้ๆได้ค่ะ
เอาอะไร
นี่เราสามารถเอากาแฟใส่ถ้วย หรือว่าเรากดเลยเลยว่ามันเหมือนแบบ
ไม่ค่ะเราเอาแก้วมาก่อน
เอาแก้วมาก่อน
เออเราต้องการอะไร
อันนี้มี อันนี้อะไรหรอ
อันนี้เอสเปรสโซ่ช็อกโกแลตมอคค่าเอาช็อกโกแลตเนาะ
เอสเปรสโซ่เอาช็อกโกแลตอ่ะลองช็อกโกแลต ค่ะ กดช็อกโกแลต
automatic
อุ้ยเก
เก๋ไก่บอกแล้ว
๋ เก๋มาก มีลาเต้ไหม
รอ
มีมี
มีทุกอย่างมีลาเต้คาปูชิโน่ black coffee มอคค่า
มันก็คือโอวัลตินนะคะ
ไม่ช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตเหรอ อ่ะเชียร์นิดนึงค่ะคุณแม่
อื ม กลมกล่อม กลมกล่อมมากเลยนะคะ
อืม
กีดมาเร็ว
ร้อน
มานี่
เดี๋ยวเราจะไปดูห้อง อันนั้นห้อง deluxe นะคะ
ตรงนั้นไป
Deluxe Room ค่ะ
ห้องห้องเมื่อกี้คือ deluxe เอ้ย super deluxe sea view อันนี้จะเป็น deluxe room อันนี้น่าจะเป็นตึกนี้ป่ะคะพี่
ใช่ค่ะตึกสามค่ะ
ตึกสามนะคะตึกนี้นะคะ
บุฟบุฟเฟ่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะห้องอาหารอยู่ด้านล่างนะคะ คุณผู้หญิงถูกต้องค่ะ
ตึกนี้ เดี๋ยวไปดูห้องกันค่ะ อันนี้ชั้นหนึ่งมีสี่ห้องนะคะ
ใช่ค่ะชั้นหนึ่งมีสี่ห้องนะคะ Super Deluxe Sea View นะคะ ขออนุญาตนะคะ
หนึ่งสี่สองนะคะ
ไม่มีค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ห้องน้ำนะคะ มาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเราไม่ได้เราไม่ได้รักแค่ตรงนี้นะคะ เรารักตรงนี้ค่ะ
ว้า
ที่เรารักคือตรงนี้ ที่เราจ่ายหนักคือตรงนี้นะคะ
อุ๊ยวิวสวยอยู่นะ
นี่ โอ้ยพี่แก้วเขาแสงกำลังดีเราไปถ่ายรูปกัน
อุ๊ยแสงมันเข้าหาเรา
แสงเข้าทางนี้ใช่ไหมคะพี่อั๋น
ใช
นี่
่
เปิดทางนี้ได้เลยค่ะ เปิดเปิดให้หน่อย เห็นไหมคะ นางงามตู้กระจกนะคะอุ้ยอันนี้เห็นเกาะล้านเด้อ เห็นเกาะล้านนะคะ นี่ แต่ว่าหาดเราน่าจะเดินไม่ได้เนาะ เป็นขี้โคลนนะคะ
น้ำลงเนาะ
น้ำลงค่ะตักไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุด เอ้า เจ้าที่ ไหว้เจ้าที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงไปถ่ายรูปชุดว่ายน้ำกันนะคะ แต่ไปดูอีกห้องหนึ่งก่อนเพราะเราจองไว้สองห้องนะคะ โอเคพี่อันปิดคลิปเลยค่ะ ให้ชมห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาเฉลยเรื่องชื่อโรงแรมนะคะ นี่คือ นาวาน่า อะไรวะ นาวาน่าเอ็กอะไรก็ช่างมันเถอะค่ะ นี่คือโรงแรมนาวาน่าพัทยานะคะ จะได้วิว อันนี้เป็นห้อง super deluxe sea view นะคะ เป็นห้องระดับกลางๆ ไม่ถือว่าแพงนะ เขาจะมีห้องหลักหมื่นด้วย เป็นห้องแบบมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ แต่ดิฉันไม่มีปัญญาค่ะ เลยเอาห้องแค่นี้พอ เน้นว่ามีอ่างจากุชชี่ให้แช่น้ำและดูวิวทะเล ที่ต้องการแค่นี้ นี่ นั่งแช่น้ำแล้วก็ดูวิวทะเล ฟังเสียงคลื่นตอนนอนแค่นั้นเองนะคะ ห้องนี้ราคา สี่พัน เท่าไหร่วะ สี่พันสี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีชั้นข้างล่างก็จะไม่มีอ่างจากุซซี่แบบนี้ ห้องก็จะเล็กกว่านี้ ห้องนั้นจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะคะ เพิ่ม สามพันเก้าร้อย เพิ่มอีก ห้าร้อย ก็จะได้ห้องนี้ แล้วก็ห้องข้างล่างไปอีกจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวตรงระเบียง เห็นตรงหินนั้นไหมคะ จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว ไม่ส่วนตัวค่ะทั้งชั้น จะได้ทั้งชั้น สี่ห้องจะได้สระว่ายน้ำ แต่ราคาอยู่ที่ ห้าพัน กว่า แต่ว่าเตไม่อยากได้สระว่ายน้ำ อยากได้อ่างแบบนี้ที่ระเบียง เป็นส่วนตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ อันนี้ก็ให้ดูห้องนอนบรรยากาศห้องนอนหนึ่ง วันนี้นอนกับพี่อั๋นสีค่ะ เป็นชะนีทั้งคู่นะคะ ไม่ได้เป็นผัวเมียกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศแล้วเอามาฝากนะคะ
คอนเทนต์คอนเทนต์ดีน้ำฮิตไหมล่ะ
แม่ย่าก็มาคอมเมนต์
น่าจะไม่ยาก
เอา ตบปากมึงแล้ว ตั้งปากเสีย
เล่นกันแล้วเหรอ
ก่อนแม่
ตอนนี้เราเหมาสระแล้วนะคะ เนื่องจากว่า <laughs> พอเราลงสระปุ๊บเนี่ย คนอื่นที่นั่งอยู่เต็มไปหมดเนี่ย เขาก็แห่ขึ้นด้วยความที่ว่าคุณแม่ คุณแม่คลองสระเองนะคะ
พิซซ่าไปเลยหนึ่งถาดจบ
คุณแม่ <laughs> ดูสภาพคุณแม่นะคะ สภาพนี้ไม่มีใครอยากจะเล่นน้ำด้วย <laughs> ก็เลย ทุกคนก็เลยขึ้นหมด ก็เลยเหลือแค่กลุ่มเรานะคะ ไม่รู้ว่าเขากลัวหรือว่าเขาเกรงใจ <laughs> เราก็แยกแยะไม่ออกนะคะ ขอไปเล่นน้ำก่อนนะคะ บาย บาย <laughs> ห่วง ห่วงยางนี่ก็ไปแย่งของลูกเขามานะคะ
เอาไม่ใช่ของโรงแรมหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ของลูกชาวบ้านเขา
จริงหรือเปล่า
เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารเช้ากัน รออีกสามตัวตื่นก่อนนะคะ ตอนแรกนัดกันแปดโมง ตอนนี้จะสิบโมงแล้วค่ะ <laughs> ก็บรรยากาศดีค่ะ ตรงระเบียงตรงนี้เมื่อคืนเตไม่ได้เปิด ไม่ได้ปิดผ้าม่าน เพราะว่ากะจะให้แสงตอนเช้าอ่ะมันปลุกเราแล้วเราก็ตื่น ปรากฏว่าก็ตื่นค่ะ ตื่นตอนหกโมง แต่ว่าด้วยที่ว่าเตียงนอนสบายมาก ก็เลยหลับแบบหลับจม หลับแล้วตื่น เคยเป็นไหมหลับแล้วตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังหลับลงไปอีก นั่นนะคะ เป็นแบบนั้น เตียงนอนสบายแล้วก็แสงพระอาทิตย์ข้างนอกอะ แสงแดดข้างนอกมันก็แยงตาแต่ว่ามันยังหลับได้อีก เดี๋ยวเตจะให้ดูตรงที่เตเปิดผ้าม่านไว้นะคะ เนี่ยแต่เปิดผ้าม่านไว้แบบเนี้ย เพื่อจะให้แสงมันเข้าตอนเช้าจะได้ตื่นแต่เช้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เอ้ยทางนี้พระอาทิตย์ตกนี่หว่า ไปดูน้ำทะเลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไปดูหงดูหาดแต่ก็ไม่ตื่นนะคะ เมื่อคืนแอบแช่น้ำอุ่น ตรงระเบียงก่อนที่จะมานอนมันก็เลยหลับสบายเลย เดี๋ยวลงไปทานอาหารเช้าเดี๋ยวเตถ่าย เอ่อบรรยากาศอาหารเช้ามาให้ดูนะคะ
นี่
อะไรคะ
กุ้งน่ากินมาก กุ้งซอสน่าทาน
อันนี้ signature ป่ะเนี่ย
เมื่อวานก็กุ้งวันนี้
มันไม่เห็นนะมันอยู่ในหม้อน่ะ เปิดทีละอันแล้วกัน
อ่ะเขาให้ใส่ถุงมือ
อันนี้ อ่ะเหรอ อืมสปาเกตตี้อุ้ยอันนี้หอมจังสปาเกตตี้ นี่น่ากินสุดอะ ส่วนนี้จะเป็นตู้ขนมหวานนะคะ ก็จะมีเค้กชิ้นเล็กๆ แล้วก็เป็น fruit salad เค้กชิ้นเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย แล้วก็ตู้นี้จะเป็นผลไม้ แล้วก็โยเกิร์ตเป็นถ้วยๆแบบนี้ให้เลยค่ะ อันนี้ทานได้ไม่จำกัดนะคะ แต่เต้ไม่ได้ทานตู้สองตู้นี้เลยนะคะ เนื่องจากอิ่มก่อน ส่วนนี้จะเป็นสลัดบาร์นะคะ สลัดบาร์ก็จะมีน้ำสลัดให้เลือกสามน้ำ ถัดมาก็จะเป็นปาท่องโก๋นะคะ แล้วก็เบเกอรี่ก็จะมีทาร์ตไข่ครัวซองขนมปัง แล้วก็แยมต่างๆ เหยียบมานิดนึงก็จะเป็นเชฟที่ทำไข่ดาว
ไข่ข้น
ไข่ข้น ออมเล็ตให้เรา นี่คือ signature ค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง ตอนแรกกะจะไม่ทานแล้วนะคะ แต่ดูหน้าตาแล้วไม่รอด ต้องทานค่ะ
อุ๊ย หน้าตาคุ้น
บอกไม่เงยหน้าแบบนั้นสวยถ่ายอาหารเราต้องเห็นหน้าเรา
ไข่ดาวนะคะสองฟองนี่
กล้องเบา
เวลามารยาทในการกิน breakfast ที่โรงแรมเราควรจะกินให้หมดแล้วไปเอาใหม่นะคะ อย่าไปตักมากองนะคะ พอตักกองปุ๊บเนี่ยบางทีเรากินไม่หมดก็เขินอายนะคะ จะเอาไปมันมันเขาไม่ปรับเงินหรอกค่ะ แต่ว่าด้วยมารยาทนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ค่อยมาเม้าท์มอยกัน
สรุปภาพตัดจากเมื่อวานเลยนะคะ ตอนกินข้าวก็คือหายไปเลยนะคะ กระเทยก็ได้ทำการถ่ายรูปนะคะ และก็รีบไปเก็บกระเป๋า เพราะว่าใช้เวลาในการกินข้าวประมาณ สอง ชั่วโมง กินไปนั่งคุยกันไปถ่ายรูปไป กินไปกะจะให้มันคืออาหารเช้าอะเนาะเรากินได้ไม่เยอะ เพราะว่ามันเป็นยังมันเป็นยังเป็นช่วงเวลาที่มันยังเช้าอยู่ ตอนนั้นก็ประมาณเก้าโมงค่ะเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะต้องเช็คต้องเช็คเอาท์แล้วนะคะ ก็เลยต้องรีบกลับขึ้นไปเก็บกระเป๋า ก็เลยไม่มีคลิปต่อเลย ก็เลยภาพตัดมาที่วันนี้เลย คือวันที่ทำงานแล้วนะคะ สรุปก็คือว่านะคะ ในส่วนของโรงแรม เตให้คะแนนนะคะ สิบ คะแนนเต็มไปเลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีห้องพักสะอาดมากนะคะ ถือว่าตั้งแต่เตไปพักมาเนี่ย โรงแรมระดับนี้ก็จะมีบางที่ที่ห้องมันไม่สะอาด เพราะว่าอาจจะเป็นว่าห้องมันอยู่ติดกับพื้นดิน แต่อันนี้มันเป็นตึกมันก็เลยสะอาดกว่า ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าที่เนี้ยให้สิบ แล้วก็วิวดีค่ะ วิวบรรยากาศดี แต่จะติดตรงชายหาดนะคะ ชายหาดจะเป็นจะเป็นเลน จะไม่สวย จะไม่สามารถเล่นน้ำในหาดได้ หรือถ้าเดินเล่นเนี่ยก็จะไม่เท่าไหร่ เพราะว่าตรงมันเป็นมันเป็นโคลนนะคะตรงนั้น แต่ว่าบรรยากาศในบริเวณของโรงแรมที่พักก็ให้สิบค่ะ เพราะว่าเขาสะอาดทุกเม็ดเลย คุณแม่บ้านเดินเก็บใบไม้ทั้งวันเลยค่ะ น่ารัก แล้วก็บริการดีทุกอย่างค่ะ แฮปปี้ค่ะ ถ้าใครไปพักผ่อนแนะนำว่าให้ไปกับเพื่อนสนิทมากๆ หรือเป็นคู่รักที่เอ่อคบกันมาพอสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะไปโรงแรมนี้ถึงจะเหมาะสม เพราะว่า ถ้าเป็นกรณีที่แบบคบกันใหม่ๆ ไม่แนะนำให้ไปเพราะว่าห้องน้ำเขาเนี่ยเป็นห้องน้ำแบบโอเพนนะคะ คือคุณแค่หายใจก็ได้ยินแล้วเพราะว่าอย่างอย่างห้องเพื่อนเตเนี่ยเป็นผ้าม่านเลยค่ะ ไม่มีประตูประตูห้องน้ำนะคะ เป็นผ้าม่านโล่งโจ้งเลยนะคะ แล้วก็อย่างห้องเตก็เป็นเป็นประตูค่ะ แต่ว่าเป็นประตูแบบไม่มีกลอน คือไม่มีไม่มีที่ล็อกอะค่ะ ก็คือ เป็นประตูไม้เลื่อนเหมือนประตูญี่ปุ่นอะแล้วก็พอเสียงตดเสียงอะไรก็ฮัลโหลชัดเจนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เอาไปกับคนที่เราไว้ใจได้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเห็นภาพโป๊เปลือยของกันและกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปทำงานแล้วนะคะ ขอบพระคุณที่ดูจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์โอ้ยรอเรือมาจากไหนคะ ฝากกดไลค์นะคะ ที่ช่องคุณสิทธิพงศ์ให้ด้วยนะคะใน YouTube นะคะ ขอบคุณค่ะอ๋อแล้วก็กดติดตามเพจคุณสิทธิพงศ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้สองช่องทางนี้ค่ะสำหรับทริปเที่ยวนะคะ บาย
ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนั่นนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา แต่อ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ